ฝาครอบคลัตช์ตัวนี้นะอย่าอย่าเลยนะครับ อย่าหาทำนะครับ นี่นะครับ
เตรียมตัวนะ พร้อมกันนะ One two one two three
ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับก็เดี๋ยวพามาดูนะครับ ฝากด้วยนะครับพี่ๆน้องๆช่างนะครับ ฝาครอบคลัตช์ของเวฟร้อยสิบไอตัวเนี้ยนะครับ เนี่ยผมอยากรู้นะครับช่างนะครับ กึงออกทำไมนะครับ ฝาครอบคลัตช์ตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ย ผมอยากรู้นะครับกึงออกทำไม ตัวเนี้ย มันเป็นตัวประคองข้อเหวี่ยงนะครับเนี่ย ประคองตัวนี้นะ ถามว่าขับแล้วคลัตช์ลื่นไหม มีส่วนนะครับเพราะเวลาเราขับแรงเหวี่ยงมันกระชากนะครับ มีหมดเลยเป็นได้หมด อยากอยากรู้เหมือนกันนะครับ ปลายข้อเหวี่ยงคดเหรอ ถึงต้องกึงออก นะครับเห็นไหมเห็นเห็นรอยวาวๆข้างในไหมครับนี่นะครับ <coughs> ปลายข้อเหวี่ยงมัน ไปโดน ก็คือตอนมันเหวี่ยงนะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นรอยใสๆนะเห็นไหมครับเนี่ยรอยกึงออก ผมอยากรู้เหมือนกันนะครับพี่ๆน้องๆช่าง พี่ๆช่างกันเอาพี่ๆช่างนะครับ กึงออกทำไมนะครับ เนี่ย ต้องเสียซื้อฝาครอบใหม่อีกนะครับแต่ยังดีซื้อมือสองมีหามือสองเอานะครับ ทำสีใหม่ นะครับ อ่าเดี๋ยว มาประกอบดูแล้วเดี๋ยวไปลองขับดูว่าจะหายไหมนะครับฝากด้วยนะครับอย่ากึงออกเลยนะครับถ้าไม่ทำคลัตช์มือ <coughs> ขนาดทำคลัตช์มือนะครับ เขาก็ยังมีตัวประคองนะ นะครับถ้าเป็นร้อยยี่สิบห้าตัวนี้จะเป็นลูกปืนนะครับ ร้อยยี่สิบห้าจะเป็นลูกปืน เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะจะเป็นลูกปืนนะ แต่ของ อ่าร้อยสิบไม่มีลูกปืนนะแต่เป็นอันนี้ประคองแบบโดโดเลยนะครับ อย่างนี้เลย เนี่ยผมอยากรู้นะครับกึงออกทำไมนะครับกึงออกทำไมนะครับพี่ๆช่าง ฮ่ายผมก็ว่าอยู่นะครับเปลี่ยน <coughs> ลังคลัตช์ใหม่ไปแล้ว คลัตช์สามก้อนทั้งเรือนทั้งผ้าเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ หวีกดคลัตช์ก็เปลี่ยนแล้วนะครับใส่ของแต่งนะ ก็ยังเป็นนะครับวืดออกไปนะครับอมอยู่นะครับอมคลัตช์อยู่ วืดออกไปนะครับ ถ้าจะให้ดีอย่าไปแตะต้องเลยนะครับ อันเนี้ย ให้เป็นเดิมๆไว้นะครับ กึงออกทำไมนะครับพี่ๆช่างผมอยากรู้ ใครรู้ ฝากตอบผมด้วยนะครับ อย่าเลยนะครับ อย่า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  อย่าไปกึงออกนะครับ คือเอาไว้เดิมๆอย่างนี้ดีกว่านะครับ มีผลหมดเลยนะครับ ถ้าว่าเอาไปใส่แล้วเนี่ย ขับอะ รถเหมือนกับคลัตช์หมด ใช่ไหมลูกค้า ใช่ไหมครับ คุณลูกค้าครับ ครับ นะคุณลูกค้าครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปประกอบดูแล้วก็ไปลองขับดูนะครับ ว่าจะหายไหม อันนี้ก็อาจจะเป็นเป็นคลิปสั้นๆนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ช่างเหลี่ยมเชียงราย นะครับ เดี๋ยวผมลองประกอบดูแล้วก็ไปลองขับว่าหายไหมนะครับ อันนี้ยังดีนะครับที่ว่าเป็นลูกเล็กนะ อันนี้ผมบอกไปก่อนเลยนะครับ ถ้าเป็นทำลูกใหญ่มาลูก ห้าห้าห้าหกอะไรอย่างเงี้ย มีสิทธิ์นะครับ ข้อเหวี่ยงขาดได้เลยนะ ตัวเนี้ย ปลายตัวเนี้ย เพราะมันแกว่งมันกระชากนะครับ มีสิทธิ์ขาดได้นะครับ อันนี้กันไว้ก่อนป้องกันไว้นะครับ เนี่ยผมอยากรู้เหมือนกันนะ พี่ๆช่างนะครับ กึงออกทำไมนะ อาจจะกึงออกทำไมบ่อยไปหน่อย เอาเก้าอี้ให้ผมหน่อย
ช่างเมื่อยแล้ว
โอเค นะครับ เดี๋ยวมาประกอบ เดี๋ยวไปลองขับดูว่าจะหายไหมนะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปลอง
แม่งดังตั้งแต่ชุดหัวเลยเนี่ย
เอาลองไปลองครับดู เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดู ว่าหายไหม ลองแค่เกียร์สองเกียร์ก็น่าจะรู้ ดีนะครับที่ยังเป็นลูกเล็กนะ ถ้าเป็นลูกห้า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 หกไปเนี่ยไม่เหลือแล้วครับเนี่ย
เดี๋ยวมาตอนตอนขับขับมันลื่น
คือแบบว่าปกติถ้าไล่ถ้าไล่เกียร์ไปอืดดืดอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาถ้าเปลี่ยนเกียร์นะยังลื่นอยู่
อ่า อ่า นิดนึง
มันลื่นหรือว่ามันต้องตั้งหาอีก
น่าจะเยอะอยู่แหละขนาดออกไปเมื่อกี้ยังยืดเลย
แต่ว่าแต่ว่าตอนออกตัวยังได้ใช่ไหม เอาก็ ก็ดีกว่าเดิมใช่ไหมล่ะ
หรือว่าจะใส่เดิม
เอาไงดีวะไม่โดดเลยอะ
อยากได้โดด
ไม่ใช่มันแบบว่ามันไม่ไม่จับอะ
โอเคนะครับ ได้เดี๋ยว ตั้งคลัตช์ไล่หาอีกทีหนึ่ง แต่ว่าหายนะครับ ที่ว่าขับออกไปแล้วก็อืดพอกลางกลางเกียร์ก็ยังฮืด ไล่ไล่คันเร่งนะครับ มันก็ยังเลีย แต่ตอนนี้หายใช่ไหม แต่ว่ามันมาติดตรงที่ว่าตอนสับเกียร์เปลี่ยนเกียร์ยังลื่นนิดๆอยู่ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นแบบพอระบบคลัตช์ละ โอเคนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ก็ใครที่ คิดที่จะกึงออกนะ อย่าเด็ดขาดเลยนะครับ อย่าหาทำนะครับ อย่าหาทำเลยนะครับ กึงฝาครอบ ประคองปลายข้อเหวี่ยงออกนะครับ ฝ่าครอบคลัทช์ตัวนี้นะอย่าอย่าเลยนะครับ อย่าหาทำนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ช่างเหลี่ยมเชียงรายฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ อย่างน้อยก็ได้มาม่าห่อหนึ่งก็ยังดีนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณเท่านี้ สวัสดีครับ